สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีมิกอันโต้นะครับ รุ่นนะครับ 140FX นะครับผมนะตัวนี้เอฟเฟกแท้นะครับผมนะสภาพสวยนะครับ สภาพ 98% นะครับสวยมากนะครับนะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สภาพสวยครับนะสวยทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เขาจะโมอะแดปเตอร์มานะ เท่าที่ผมดูอะแดปเตอร์เดิมมันจะเป็นตัวดำๆใช่ไหมครับ มันจะเป็นไฟ 1 แอมป์นะครับ ตัวนี้เขาโมมาจะเป็นไฟนะครับ 3 แอมป์นะครับ ไฟ 3 แอมป์นะ เพราะว่า ส่วนตัวคิดว่านะที่เขาโมมาเพราะว่า 1 มันร้อนนะครับอะแดปเตอร์มันชอบร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟถ้าไฟอิ่มเสียงมันก็จะดีเอฟเฟกมันก็จะดีขึ้นนะครับผมนะ เพราะว่าเขาโมมาก็ 3 แอมป์นะครับผมนะ ก็ดีนะครับ ใช้งานดีมีพัดลมให้ด้วย แล้วก็มี ไฟที่นะครับแอมป์สูงขึ้นนะครับ ก็ดีต่อเครื่องนะครับ การใช้งานนี่ครับสภาพสวยงามนะครับ ราคา 3,300 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ให้สิทธิ์ท่านที่โอนก่อนนะครับเอฟเฟกแท้ครับตัวนี้เอาไว้ร้องเพลงนะครับ ใช้ได้ 1 2 3 4 5 ไมค์ครับ ใช้ได้ 5 ไมค์แล้วก็มี 2 สเตอร์ให้นะครับนะ มี 2 สเตอร์ให้นะครับ แล้วก็ มีเอฟเฟกในตัว ตัวนี้เสียงดีเสียงหวาน ใช้ไปนานๆเอฟเฟกก็ไม่หายนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมา test กับไมค์นะครับ ไมค์เก่าๆนะ ไมค์รุ่นเก่าๆยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะมา test เอฟเฟกให้ฟังกันนะครับผมนะ สนใจนะครับนะโทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือ add ไลน์ก็จะดีมากครับไลน์มี2ไลน์ครับ add จากเบอร์โทรนะครับหรือว่า add จากมือ ID ไลน์อยู่หัวข้อคลิปก็ได้นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับผมนะน่าซื้อเก็บไว้ครับผมเพราะว่าสภาพมันสวยงามมากครับตัวนี้นะเป็นของนักข่าวที่ผมเคยเอาแอม มาลงขายนั่นแหละครับ แต่พอดีผมเพิ่งมีเวลาลงมิกเซอร์นะครับผมนะก็เลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันเนาะสำหรับตัว มิกเซอร์มือ2นะครับผมนะอันโต้นะครับยี่ห้อนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยเสียงดีครับร้องคาราโอเกะหรือใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานกลางแจ้งสบายนะครับผมนะนะครับตัวนี้ก็เอฟเฟกแท้นะครับ ฟังเสียงครับเบาๆนะครับ test เสียงให้ฟังเบาๆนะครับ ครับผมเสียงก็จะ test ประมาณนี้นะครับผมให้ฟังกันนะครับ sound น่าจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับเดี๋ยวหา sound ใหม่ครับผมเพราะว่า ไม่เลือกซาวไว้นะครับผมนะ นะครับ เสียงดีครับเดี๋ยวผมจะมา test ไมค์ให้ชมกันนะครับเอฟเฟกนะครับไมค์ผมก็ใช้นี่แหละนะครับผมนะใช้ ไมค์รุ่นธรรมดานี่แหละนะครับผมนะ ก็เป็นไมค์สายนะครับนี่นะครับนะสายก็ต่อ ไปที่นะครับ มิกเซอร์นะครับนี่นะครับ นะนี่นะครับผมนะ เดี๋ยวจะ test ให้ฟังเสียงกันนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็พูดหน้าตู้เลยนะครับผมนะเสียงดีครับราคานี้แล้วก็สภาพนี้ผมว่าคุ้มนะครับแต่ว่าอะแดปเตอร์จะเป็นอะแดปเตอร์3 แอมป์นะครับผมนะอันนี้เขาแต่งมา3แอมป์นะแต่ผมว่าดีนะมีพัดลมให้ด้วยแล้วก็แอมป์มันสูงขึ้นเสียงเอฟเฟกอะไรมันก็เนียนแล้วก็ไฟที่ใช้ในเครื่องมันก็แรงขึ้นนะครับเพราะว่า อะแดปเตอร์ที่ให้เขาให้มากับเครื่องนะมันแอมป์มันน้อยนะครับผมนะแอมป์มันน้อยแล้วทีนี้มันก็เลยร้อนเร็วนะครับผมนะอันนี้ดีนะครับผมนะใครอยากได้ mix ไปใช้งานนะครับผมนะ
นะครับเช็ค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 นะครับนะครับอันนี้ก็เสียงยังไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับนะ เสียงยังไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับอยากได้กลางก็ใส่กลางนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใส่เอฟเฟกต์นะครับก็นะครับเสียงกังวานขึ้นนะครับผมนะเช็คเช็คเช็คนะครับทดสอบนะครับฮัลโหล1 2 3 4 5เอฟเฟกต์ก็นะครับจะมีให้
นะครับมีให้เลือกหลากหลายโปรแกรมนะครับปรับเอาเนาะนี่2ปุ่มนะผมก็ไม่มีเวลาที่จะปรับให้ชมกันนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะเอฟเฟกต์ดังนะครับ เอฟเฟกต์ดัง
นะครับผมนะเสียงดีมากแล้วก็สภาพเครื่องก็ถือว่าสวยงามนะครับ ทดสอบ1 2 3 4 5นะครับทดสอบเช็ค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  ทดสอบนะครับทดสอบนะครับเช็ค1 2 3 4เลิกเช็คทดสอบ
สนใจนะครับโทรเข้ามานะครับแนะนำ add ไลน์ดีที่สุดนะครับผมนะ add ไลน์ดีที่สุดเนาะนะครับนะถ้าผมไม่ได้ตอบน้องแอดมินเขาก็จะตอบให้อย่างเงี้ยครับมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับผมนะ นะเวลาส่งบัญชีก็ง่ายดีนะครับ 3,300 บาทครับรวมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมนะไม่มีปลายทางเนาะนะครับก็สภาพสวยงามแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับผมนะร้องคาราโอเกะนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผมนะคุ้มกว่า มิกเซอร์จีนนะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับของใหม่นะอยู่ประมาณเกือบ 6,000 นะตอนนี้เพราะมันขึ้นนะครับราคามันขึ้นนะราคามันสูงนะครับของตัวนี้ลูกค้าใช้งานมือแรกนะครับใช้งานมือแรกนะแต่ลูกค้าเป็นนักข่าวแต่กล่องมันก็หายไปหมดแล้วนะมันหายไปหมดแต่สภาพนี้คือสวยนะครับสภาพนี้คือสวยเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับสนใจโทรมา add ไลน์มาดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ